ไอ้ลัทธิรัฐธรรมนูญที่บอกว่าต้องร่างโดยประชาชนเนี่ยเป็นลัทธิโง่ รัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ยไม่เคยรื้อเลยมีอยู่ฉบับเดียวมีแก้ไขบ้าง เขียนโดยคนแค่4คน เจมส์แมดิสันเบนจามินแฟรงคลินผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะมีคนเขียนอยู่แค่4คน นะ เอาคนโง่ล้านคนมาเขียนรัฐธรรมนูญแล้วทุกคนมาด้วยผลประโยชน์ของตัวเอง มีผลประโยชน์ซ่อนเร้น คุณจะได้ขยะขึ้นมา เป็นรัฐธรรมนูญขยะที่เลวที่สุด นะแต่ถ้าคุณเอาอรหันต์หรือปราชญ์มาเขียนรัฐธรรมนูญแค่คนเดียวหรือ 3-4 คนเนี่ย ได้รัฐธรรมนูญที่ดีกว่า logic ที่ พูดมาเนี่ยนะมันเป็น logic ชั้นต่ำมากซึ่งมันไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนบ้าลัทธิประชาธิปไตยไง ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ เนี่ยมันไม่ใช่เลย นะรัฐธรรมนูญอเมริกาเขียนด้วยคน4คนไม่ได้เขียนด้วยประชาชนไม่มีประชาพิจารณ์ด้วย ใช้มา200กว่าปี มีแก้ไขบ้างตามยุคสมัยแต่ก็เป็น little amendment คือแก้ไขนิดหน่อย นะแต่อันนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะรื้อทิ้งทั้งฉบับ นะบางกลุ่มผมว่าอันนี้คือการต้องการจะฉีกนะไม่ได้ต้องการจะแก้ ฉีกกับแก้นี่ต่างกันนะ แก้มันต้องแก้เป็นรายมาตราไม่กี่มาตรา นั้นผมก็จะไปอ้างว่าโอ้ยอะไรแล้วนะประชาพิจารณ์เนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะผมคิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญไม่มีความจำเป็นต้องทำประชาพิจารณ์ ถามว่าทำประชาพิจารณ์แล้ว โหวตทีละมาตราแล้วคนอ่านเนี่ยโทษเถอะอ่านรู้เรื่องว่าวะไอ้คนไปโหวตเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ยอ่านรู้เรื่องเหรอ คนที่อ่านรัฐธรรมนูญได้รู้เรื่องเนี่ยมีกี่คน ผมอ่านทั้งเล่มผมยังรู้บ้างไม่รู้บ้างเลยบางมาตราอ่านเฮ้ยแปลว่าอะไรวะ งง ศัพท์กฎหมายมันไม่ได้สำหรับชาวบ้านทุกคนอ่านนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เห็นคุณค่าของประชาพิจารณ์แล้วก็ไม่เห็นว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยประชาชนเป็นล้านคนมันจะเป็นเรื่องที่ดีมันอาจจะได้รัฐธรรมนูญที่ขยะที่สุดเลย มันก็เหมือนกับกาน้ำกำลังเดือดนะเอาจุกก๊อกไปปิด นะให้แก้บ้างบางมาตรามันก็ระบายความดันออกมามันก็อาจจะไม่ระเบิดนะ คำถามก็คือ ความชอบธรรม ของกลุ่มม็อบอ่ะมันเหมือนไฟ แรงพอที่จะทำให้น้ำเดือดหรือเปล่า ถ้าในสายตาผมนะวันนี้นะ ความชอบธรรมที่เหมือนเปลวไฟที่ต้ม กาน้ำของม็อบเนี่ย เป็นไฟเหี่ยวๆแห้งๆจวนเจียนจะดับ นะ ผมมองว่าไม่มีปัญหา แต่ผมห่วงสนิมในกา ถ้าเปรียบรัฐบาลเป็นกานะ สนิมเกิดแต่เนื้อในตนนี่น่ากลัวกว่า ถ้ารัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้เพราะม็อบหรอก อยู่ไม่ได้เพราะตีกันเอง นะพรรคร่วมรัฐบาลนะยิ่งกว่าจับลิงใส่กระด้ง นะอยู่ไม่ได้เพราะการทุจริตคอร์รัปชัน ในพรรคร่วมรัฐบาลเอง ไม่พูดดีกว่า ผมพอจะรู้ว่าอะไรที่มันจะทำให้รัฐบาลพังได้ อาจจะไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ด้วย มันมีเรื่องการทุจริตที่หนักหนามาก ในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งน่าจับตา แต่ถึงเวลามันก็จะปรากฏเอง ผมว่าไม่กระเทือน ทำไมผมบอกว่าไม่กระเทือนคือทุกคนมันก็แย่งขนมเค้กกันนะตีกันตะลุมบอนบ้าง นะแต่ทุกคนรู้ว่า ถ้าตีกันหนักมากจนเรือแตกแล้วอยู่ไม่ได้เนี่ยจะอดกินทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันตีกันรุนแรงถึงขั้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะบอกว่าเฮ้ยเองหยุดเถอะเดี๋ยวเรือล่ม มันก็จะหยุดเองอะ นักการเมืองเขาฉลาดที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ ตีกันเพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองแต่ถ้ารู้ว่าตีกันจนเรือแตกแล้วตัวเองไม่ได้อะไรเลยก็จะหยุดตีกัน อยู่ดีกินดีอยู่ในอำนาจรัฐ ไม่มีใครอยากเลือกตั้งหรอกครับ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะฮะให้คุณมองย้อนกลับไปสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยุบสภาไป4 ครั้งหรือ5 ครั้งผมจำไม่ได้ละ นักการเมืองเนี่ยเข็ดป๋าขี้อ่อนขี้แก่กันหมด กลัวมากว่าป๋าจะยุบสภาเพราะป๋ายุบสภาทีไรเหนื่อยแทบขาดใจเสียเงินแทบ เยอะแยะเพื่อจะเลือกตั้งต้องใช้เงินเยอะ นะ ตอนนี้อาจจะอยากเลือกตั้งหรือไม่อยากเลือกตั้งไม่รู้นะแต่คิดว่าไม่อยาก นะไม่อยาก อยู่ดีกินดีอยู่ก็ไม่อยากมีอำนาจรัฐอยู่ก็ไม่อยากนะแต่วันหนึ่งนายกอาจจะไม่มีทางเลือกนะ ต้องยุบสภา ถ้ามันเป็นสนิมเกิดแต่เนื้อในตน ผมมองอย่างนั้น คนที่เขาเอามาเล่นก็คือธนาธรก็ target เด็กไงเขาก็เลยทำ generation gap ทางการเมือง คือเดิมประเทศไทยเนี่ยมัน political polarization เนี่ย มันเกิดจาก อะไรฮะ urban rural divide ก็คือ แบบสองนคราประชาธิปไตยเป็นเรื่อง เมืองกับชนบทนะ แล้วพอนั่นเนี่ยสองนคราประชาธิปไตยก็เคลื่อนคลายมาเป็นภูมิภาคนิยมเป็นจาก urban rural divide มาเป็น regional divide นะ ถามว่ามันจะเกิด age gap divide ไหมหรือว่าตอนนี้มันเกิดยังผมว่าก็เกิดแล้วนะแต่ผมไม่มีตัวเลขแน่นอนว่าระหว่าง urban rural divide นะ Regional divide แล้วก็ age gap divide เนี่ย อันไหน มันทำให้ความแตกต่างมันเยอะกว่ากัน นะมันอาจจะต้องไปดูว่าพอเอาวิเคราะห์ทางค่าสถิติแล้วเนี่ยความแตกต่างมันเกิดจากอันไหนมากกว่ากัน แต่ที่ผมเคยดูตอนเลือกตั้งปี 54 Urban Rural Divide ยังชนะ Regional Divide อยู่ อุดรธานีเขตหนึ่งยังเหลืองจัด เฉพาะในเทศบาล
ที่เขาพูดกันก็คือแกปของวัยนี่แหละแล้วมันก็เกิดการชุมนุม
มันเป็นเรื่องปกติค
คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ มันจะเปลี่ยนอนาคืตที่มันจะ
อคนรุ่นใหม่ก็มีแนวโน้มจะเป็น liberal มากกว่าคนรุ่นเก่าแต่พอคนรุ่นใหม่มันแก่แล้วมันก็จะปรับตัวเป็น conservative เอง ถามว่าตอนที่ผมอายุ เท่ากับเด็กพวกนี้ ผมแม่งโคตรจะซ้ายเลย ตอนอายุขนาดนี้ผมก็ยังมีความเป็น liberal แต่กลางๆนะ ผมก็ไม่ได้แบบเป็น conservative ขวาจัดนะ พออายุมัน evolve ปรับขึ้นมามันก็คนเรามันก็เปลี่ยนนะโดยธรรมชาติ